สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ยอดไอคิว ทำนายไฟต์เสือคิมปะทะพันฤทธิ์เดือดปรอทแตก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ยอดไอคิว อ.พิมลศรีมวยซ้ายใจสู้วัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับไฟต์ระหว่างเสือคิมสจ.โต้งปราจีน ที่จะปะทะเดือดกับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี ในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 92 ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมนี้ ยอดไอคิวในฐานะเพื่อนร่วมค่ายพีเคแสนชัยออกมาให้ความเห็นว่าการประจันหน้าระหว่างเสือร้ายเมืองจันทร์เสือคิม และสิงห์แดนใต้พันฤทธิ์ต้องเป็นคู่ดูเดือดอย่างแน่นอน เพราะต่างฝ่ายต่างมีโอกาสได้ฝึกปือรับวิชากับแชมป์โลก ONE มวยไทยด้วยกันทั้งคู่ โดยเสือคิมนั้นมีโอกาสได้รับฝีมือกับรุ่นน้องที่สนิทสนมอย่างตะวันฉายพีเคแสนชัย ราชันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ ส่วนพันฤทธิ์นั้นเป็นเด็กปั้นของซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์จึงการันตีได้ว่าต่างฝ่ายต้องงัดวิชาออกมาใส่กันยับ สำหรับคู่ระหว่างพี่เสือคิมและพันฤทธิ์คู่นี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรี พี่ชายคนสนิทของตะวันฉายปะทะกับหลานชายซุปเปอร์บอนต่างฝ่ายต่างแพ้ไม่ได้ คู่นี้ผมมองว่าดูเดือดแน่นอน ทั้งสองคนมีดีในแบบของตัวเอง พี่เสือคิมร่างกายก็กำลังดีวันดีคืน ล่าสุดเพิ่งเอาชนะนักชกต่างชาติมาด้วย ส่วนพันฤทธิ์เขาก็กำลังแรงขึ้นมา ไฟต์นี้ผมคิดว่าเสือคิมมีประสบการณ์มากกว่า น่าจะได้รับชัยชนะครับ สำหรับเสือคิมปราบนักชกต่างชาติมาแล้ว 3 ราย และจะได้เปิดศึกสายเลือดไทยเป็นครั้งแรกบนเวที ONE ลุมพินี ขณะที่พันฤทธิ์กำลังมาแรงกวาดชัยชนะมาแล้ว 4 ไฟต์ติดต่อกัน ต้องมาดูกันว่าเสือคิมที่มีประสบการณ์มากกว่า กับจอมบู๊ฟอร์มแรงจากแดนใต้ ที่เครื่องกำลังร้อนแรงอย่างพันฤทธิ์ใครจะคว้าชัยครั้งนี้ได้สำเร็จ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคมนี้ห้ามพลาดชมกันนะครับ